สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ ZabTalon ครับอยู่ที่ สีคิ้วนะครับ วันนี้มาที่ร้าน ผัดหมี่ป้าแววนะครับร้านผัดหมี่ป้าแววเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีอะไรอร่อยแต่ผมกินแล้วมีอร่อย <laughs> ก็เลยอยากจะพามาชิมกันสักหน่อยนะครับ นี่ฮะเมนูเยอะแยะเลยครับป้าแววกำลังผัดเลยใช่ไหมเนี่ย ป้าครับขออนุญาต เอาเมนูนี้นะครับ ผมชอบเมนูนี้กินแล้วอร่อยเลย ผัดหมี่โคราชเผ็ดกลางครับ นี่กำลังผัดเลยกำลังผัดเลย <laughs> กินแล้วรู้สึกว่าชอบมากครับ เผ็ด ขนาดเผ็ดกลางยังยังโอ้โห อันนี้อันนี้เมนูอะไรครับเผ็ดกลางครับ
เป็นเผ็ดกลางค่ะห่อไข่ค่ะ
อ๋อนี่
กลางห่อไข่
นี่ป้าแววเลยนะครับนี่ป้าแวว ป้าแววเปิดร้านมากี่ปีแล้วครับ
เผ็ดกลาง เกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
เกือบยี่สิบปีนะฮะ เห็นราคาผมเห็นราคาสามสิบห้าบาทสี่สิบบาทตอนนี้จะมีเผ็ดไม่เผ็ดก็มี นี่เป็นน้ำเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยนะครับ อันนี้ทำเผ็ดกลางอยู่แล้ว
ค่ะทำเผ็ด
นี่ของของผมเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ไม่รัดคิวนะครับไม่รัดคิวใครนะครับ ขออนุญาตให้แกทำถ่ายทำก่อนนะฮะรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ผมกินเข้าไปแล้วก็รู้สึกอร่อย ก็เลยขออนุญาตเฮ้ย ให้ทำให้หน่อยครับ ก็จะใส่จานนี้นะ โอ้โห เปิดตั้งแต่กี่โมงครับป้าครับ
เปิดแปดโมงครึ่งค่ะปิดสามโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งนะครับปิดสามโมงครึ่งปิดสามโมงเย็นนะครับแปดโมงเช้าถึงสามโมงเย็นนะครับ
ถ้าหมดหมดก่อนก็คือก็หมด หมดก็หมด
อืม ผมมานั่งกินอ่ะแล้วแบบมันอร่อยอ่ะก็เลย ขออนุญาตมาถ่าย เลยดีกว่า ดูครับ นี่ สดสะอาดนะครับอย่างนี้ทุกวันนะฮะ
ค่ะ
นี่คือเผ็ดกลางมีตั้งแต่ไม่เผ็ดเลย
ค่ะ
ไม่เผ็ด แล้วก็เผ็ดน้อย แล้วก็เผ็ดกลาง
ค่ะ
แล้วก็เผ็ดมาก
ค่ะ
ผมเกือบสั่งเผ็ดมากไปแล้ว
เผ็ดมากนี้แสบทรวงเลย
โอ้ อ่า นี่โอ้โหนี่ ห่อไข่แล้วห่อไข่เดี๋ยวจะชิมให้ฟังว่ามันอร่อยขนาดไหน มีข้าวของมีหลายอย่างแล้วส้มตำก็มีนะครับที่นี่ ที่นี่ต้องบอกไว้เลยนะครับว่า อ่า ของป้าแววเนี่ยไม่มีเครื่องปรุงให้นะ
ไม่มีเครื่องปรุง
อ่าไม่ไม่มีเครื่องปรุงครับคนที่จะทำแบบเมนูไม่มีเครื่องปรุงได้นี่ต้องเจ๋งมากเลยนะ
ถ้าลูกค้าชอบเปรี้ยวก็สั่งเปรี้ยวได้ชอบหวานชอบสั่งหวานได้
<laughs> ต้องเจ๋งมากเลยต้องแบบ นี่กำลังห่อไข่อยู่ครับ ผัดหมี่ป้าแบบนอกจากทำอย่างนี้แล้วนะครับยังมีเมนูที่นะฮะโอ้ยเดี๋ยวขออนุญาต มาแล้วเออ ยังมีเมนู
ลุงโรยกากหมูให้หน่อย
โอ้มีกากหมู มาแล้วครับ
เมนูไก่คั่วเกลือตรงนี้
อ๋อมีไข่ข้าวเกลือ
ค่ะอันนี้กากหมูที่เราเจียวเอง
ส้มตำส้มตำอะไรมีหมดนะครับ
ค่ะ
อ๋อนอกจากผัดหมี่อย่างนี้แล้วเมื่อกี้ผมจะพูดแล้วผมลืม
ใส่กากหมูได้เลย
นอกจากผัดหมี่นี้แล้วยังมีอันนี้ฮะยังมีแบบเป็นห่อนะครับ สามารถเอากลับไปกินที่บ้านได้สั่งได้ครับเป็นสูตรน้ำของป้าแววเองเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะเป็นลูกอาหารเดินค่ะลูกเป็น
นู่นเนี่ยนะฮะ ไหนวะนู่นอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ ผมขออนุญาตนั่งที่เดิมอ่านี่นี่ให้ดูนี่นี่นะครับนี่ นี่เป็นห่ออย่างนี้นะครับ นี่มาแล้วครับ สูตรของป้าแววโดยตรงนะครับ นี่ห่อเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะครับ โอ้ไม่แพงนี่นะ ยี่สิบห้าบาทนะถ้าเป็นน้ำน้ำ
ที่ร้านที่ร้านทำเอง
อืม ผมเห็นสามสิบสามเอ่อสามห้าสามห่อร้อยอะไรเงี้ย นี่ยี่สิบห้าบาทเองนะ
ยี่สิบห้าบาทถ้ามาซื้อ
ดูดิ
ที่ร้านนะฮะถ้าซื้อที่ร้านจะเป็นชุดอย่างนี้ห้าซองก็ร้อยเดียวซองละยี่สิบบาท
โอ้โห โอ้ก็เดิมอีก เห็น เห็นป้าแววบอกว่าตอนนี้กำลังมีมีผลวิจัยว่าให้แบบเข้าเวฟแล้วกินได้เลยห้าหกนาทีอะไรเงี้ย เออ
ถ้าเวฟจะเป็นกล่อง
อ๋อ หนุนแกผัดเลย นะฮะ อ๋อเป็นกล่องไปไหนนะฮะคุณฮะ
โอเคพอดีมันเหลือจะลวก
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เนี่ยจะเป็นแบบกล่องนี้แล้วเข้าเวฟสามารถกินได้เลยนะฮะ
ครับ
ประหยัดเวลาไม่ต้องไปผัดอะไรแต่ถ้าอยากจะมีส่วนร่วมก็มาผัดแบบนี้ฮะ ห่อยี่ห้าบาทเป็นห่อนี้ถ้าแพ็คห้าซองนี้ร้อยเดียว
ก็คือถ้าเป็นเวฟ
มันแค่ยี่สิบบาทเองเนาะ
ใช่ห้าซองร้อย
อ่าเอาเดี๋ยวไปชิมกันครับเดี๋ยวไปชิมกัน
ถ้าเป็นกล่องเวฟเป็นกล่องละสามสิบห้า
ผมมักชิมนะเมื่อกี้นี้ <laughs> แต่บอกป้าครับขอเลย มาแล้ว หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่โอ้โห ผมท่วมเลย สวดยวดเลยด้วยพี่ นี่นะห่อไข่ยังดีเลยนะครับ ที่นี่ต้องบอกไว้เลยนะครับ ป้าแววบอกว่าไม่มีอันนี้ให้นะครับ ไม่มีเครื่องปรุงให้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ทำ ทำอาหารแบบไม่มีเครื่องปรุงให้แกต้องมั่นใจในฝีมือของแกมากว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยขนาดไหนนี่นะครับผมชิมแล้วอร่อยอร่อยโดนใจเลยเป็นอีกเจ้านึงที่ผมกินแบบ คือไม่ต้องปรุงอะ standard ละเดี๋ยวชิมก่อนนะ เอาชิมก่อนนะครับ ขี้เครื่องร้อนตัดไปอีกแล้ว เนี่ย ขออนุญาตนะ เนี่ย รสชาติดีมาก คือมันมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็ม ครบรสแหละอยู่ข้างในเนี่ยครบเลยฮะครบเลยครบจริง ยังไงก็ เข้ามาก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ เดี๋ยว นะฮะ ใคร อยากจะมาอุดหนุนนะครับอยากจะมาลองลิ้มชิมรสก็มาที่นี่เลยครับสีคิ้ว นะครับ นี่ป้ายอย่างนี้นะฮะ สีคิ้วหรือ ป้าป้ารับงานนอกไหมฮะ ได้รับงานนอกไหมฮะ แบบไปผัดข้างนอกอะไรเงี้ยมีไหม รับงานนอก ไม่ไหว <laughs> ไม่ไปละถ้ามาก็มากินที่นี่แล้วกันนะครับ <laughs> นะครับป้าแหวครับอยู่ตรง ก็เรียก
ใกล้ใกล้
อ๋อสั่งเป็นกล่องได้ เดี๋ยวนะฮะ
ใกล้ใกล้กับบึงสีคิ้วครับ
อยู่ใกล้กับบึงสีคิ้วนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สี่ แปด แปด สาม เก้า แปดนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สี่ แปด แปด สาม เก้า แปด นะครับใครอยากจะมาลองลิ้มชิมรสมาได้เลยนะครับที่นี่ครับร้านป้าแววเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมต่ออีกอีกจานนะครับ นะครับโชคดีมีความสุขนะครับรักษาสุขภาพนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ